สวัสดีนะครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 27 เมษายนนะครับขอบพระคุณ ความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเรา และ ถ้อยคำที่เราเองจะได้อ่านที่จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรให้กับพวกเราในอพยพบทที่ 34 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 9 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่อิสราเอล ได้ กระทำบาปโดยสร้างวัวทองคำขึ้นมานะครับตอนที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายเพื่อรับ พระบัญญัติจากพระเจ้าศิลาสองแผ่น แล้วโมเสสลงมา ก็โกรธนะครับได้ทำให้ศิลาสองแผ่นนั้นได้แตกหักลง แล้วพระเจ้าก็บัญชาวันนี้ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนด้วยกันคือจงเข้าเฝ้าเราบนยอดภูเขาซึ่งเป็นครั้งที่สอง ซึ่งโมเสสครั้งแรกใช้เวลาอดอาหาร 40 วัน 40 คืน รวมทั้งน้ำ และครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่โมเสสไม่กินน้ำและอาหาร 40 วัน 40 คืน เพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าบนภูเขานี้ เหมือนกับชีวิตของเราเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้า นั้น นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้าง มีข้อคิด 3 ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่1คือพระเจ้าทรงบัญชาคือจงเตรียมพร้อม จงเตรียมให้พร้อมในข้อที่2เตรียมอะไรบ้างกัน ที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้านั้นเราจะต้องมีการตระเตรียมตัว นะครับแน่นอน เราไม่เพียงแต่ตระเตรียม หนังสือสมุดที่เราจะจด เมื่อเราได้ยินได้เรียนรู้ จากบทเรียนที่เราเข้าเฝ้า เดี่ยวจากพระเจ้าเราไม่เพียงแต่ตระเตรียมตัวทำใจของเราให้สงบพร้อม และ ตระเตรียมตัวชำระบาปของเราจากมลทิน ทุกอย่างเพื่อเราจะได้ สัมพันธ์สนิทลึกกับพระเจ้าได้ ข้อคิดที่ดีให้กับพวกเรา ศิลาที่เจ้าทำแตก นะครับ ศิลาที่พระเจ้าให้นั้นเป็นพันธสัญญาที่บันทึกบัญญัติ10ประการ เพราะบาปของอิสราเอลนั่นเองทำให้ พันธสัญญานั้นต้องแตกลง อะไรคือบาป นะครับ ซึ่งทำไมครับ เป็นเหตุ นะ ทำให้ เราเองเนี่ยจะต้องแตกหรือถูกแยกจากพระเจ้า มีบาปอะไรที่เราเองจะต้องก่อนเข้าเฝ้าเราต้องสารภาพ เราต้องขอพระเจ้าทรงรื้อฟื้นและยกโทษให้กับพวกเรา นะเพราะในการเข้าเฝ้าพระเจ้า เราจะต้องมีการตระเตรียมตัว ไม่เพียงแต่ฝ่ายร่างกายอารมณ์และจิตใจแต่สิ่งที่สำคัญ คือวิญญาณจิตของพวกเราด้วย ข้อคิดประการที่2ครับ พระเจ้าทรงสำแดงหลังจากที่โมเสสใช้เวลา ตระเตรียมแล้วก็รอเข้าเฝ้ารอคอยพระเจ้า40วัน การที่เราจะ ได้พบประสบการณ์กับพระเจ้าสำแดงกับพระเจ้า นั้นเราต้องมีความมุมานะ อดทนรอคอยที่จะอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าก็สำแดงให้ โมเสสได้เห็นการสำแดงมีทั้งหมด นะสองสิ่งด้วยกันสิ่งที่หนึ่งคือพระเจ้าสำแดงพระนาม พระยาเวห์ ซึ่งเป็นพระนามที่บริสุทธิ์ซึ่งคนยิว โดยทั่วไป นะครับแม้กระทั่งเอ่ยพระนามของพระเจ้านั้นก็เป็นที่ต้องห้าม แล้ว ไม่มีใครที่รู้จักพระนามของพระเจ้า นะตลอดประวัติศาสตร์ ของอิสราเอลแต่พระเจ้าได้โปรดสำแดง ให้กับโมเสสได้เห็นได้รู้จัก ซึ่งเป็นพระนามใช้คำว่า personal name คือส่วนตัวพูดถึงความสนิทสนม นะความใกล้ชิดที่พระเจ้าทรงมีปฏิสัมพันธ์ กับชายคนที่ชื่อโมเสส เนื่องจากชีวิตของเขาเองที่ ดำเนินชีวิตที่อยู่ใน ความชอบธรรมและชีวิตที่บริสุทธิ์พระเจ้าต้องการที่จะสำแดงพระองค์ให้กับพวกเรา ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เราจะรู้จักพระเจ้า ใน ยุคแห่งพันธสัญญาใหม่นั้น ไม่ใช่เป็นเรื่อง เกี่ยวข้องกับเฉพาะคนที่เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณหรือศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้า แต่สำหรับคริสเตียนทุกคนโดยผ่านทางพระเยซู ผมพูดอีกครั้งนะครับโดยผ่านทางพระเยซูเราสามารถที่จะ มีประสบการณ์กับพระเจ้า นะครับที่ลึกฝ่ายวิญญาณได้ แม้ว่าจะไม่เหมือนอย่างโมเสส ที่ทำไมครับซึ่งถือว่าเป็นกรณีพิเศษที่พระเจ้าสำแดง ลงมา ยืนอยู่เคียงข้างท่าน แล้วก็เดินผ่านแล้วก็ตรัสกับท่านโดยตรง นะแต่เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ได้นะครับ 2.2 ครับ พระเจ้าสำแดงพระสิริ นะครับและหรือใช้คำว่าเป็นคุณลักษณะของพระองค์ นะ พระลักษณะของพระเจ้า นะที่ปรากฏอยู่ในที่นี้ที่กล่าวถึงนี้อย่างน้อย5อย่างด้วยกัน1คือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพระคุณ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สัตย์จริงและยุติธรรม ทำไมถึงพูดถึงยุติธรรม เราสังเกตดูในข้อที่ในที่นี้บอกกับพระองค์นะว่าเมื่อพระเจ้าอวยพร นะครับ พระองค์ก็อวยพรพันชั่วอายุคน แต่ว่าเมื่อมนุษย์ทำผิด พระเจ้าก็จะละเลยไม่ลงโทษไม่ได้ แต่การลงโทษของพระองค์นั้น นะโทษของพ่อที่ทำ แม่ที่ทำอาจจะตกส่งผลกระทบนะครับ 3-4 ชั่วอายุคน อันนั้นเป็นความจริงที่สิ่งที่พ่อแม่ทำ นะครับ บางเรื่องบางสิ่งส่งผลต่ออารมณ์จิตใจ นะครับ ร่างกายและรวมทั้งวิญญาณ ของลูกของพวกเราด้วย อันนั้นเป็น พระลักษณะของพระเจ้าที่เรา น่า พึงควรที่จะใช้เวลาในการคิดใคร่ครวญ และภาวนาในตอนนี้ แล้ว ประการที่3ครับข้อคิดโมเสสตอบสนองหลังจากที่พระเจ้าสำแดง ในข้อที่8กับข้อที่9ท่านกราบ ลงถึงดินนมัสการพระเจ้าการลงถึงดิน แสดงถึงตัวเองว่าตัวเองต่ำต้อยตัวเองไม่คู่ควร ไม่เหมาะสมที่จะรับพระคุณการสำแดง นั้นที่มาจากพระเจ้า นะครับ เพราะ การกราบนมัสการ นั้นเป็นสิ่งที่พวกเราคริสเตียนเมื่อเราอยู่ต่อหน้า พระเจ้าในการนมัสการของเราที่โบสถ์ เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ทางฝ่ายวิญญาณ ทำไมครับเราควรจะแสดงออกถึงท่าทีของความเคารพและยำเกรง ท่าทีของความเคารพ ยำเกรงนะครับกำลัง หมดสูญหายไปนะจากชีวิตของการเป็นคริสเตียนในยุคพระคุณเพราะเราเล่นกับพระคุณของพระเจ้าเห็นว่าพระเจ้าของเรา เข้าง่าย นะครับเข้าเฝ้าง่ายเปิดทางไปถึงโดยผ่านทางพระเยซูได้ ง่าย เราจึงไม่ค่อยเห็นคุณค่าและเราก็ไม่สำรวมเจียมตัวและให้เกียรติพระเจ้า นะครับ ข้อคิดประการที่2ครับโมเสสเริ่มอธิษฐานทูลขอ มี3ขอสิ่งที่ท่านได้กราบขอคือขอ ให้พระเจ้าเสด็จไปกับ ชนชาติอิสราเอลในการเดินทางเพราะก่อนหน้านี้พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะส่งทูตสวรรค์ไปแทนแต่โมเสสไม่ต้องการโมเสสต้องการให้พระเจ้าไปด้วย โมเสสต้องการให้พระเจ้าสถิตหรือการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้ากับพวกเขา ประการที่2ครับโมเสสขอการยกโทษกับประชากร นะที่ได้ทำบาป นั่นเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับผู้นำศิษยาภิบาลและพี่เลี้ยงจะต้องอธิษฐานเพื่อน้องเลี้ยงของตัวเองสมาชิกของตัวเองเพื่อขอการยกโทษและอภัยในสิ่งที่พวกเขา นั้นได้กระทำนะและประการสุดท้ายขอรับ พวกชนชาติอิสราเอลเป็นมรดก คำว่าเป็นมรดกนั้นมีความหมายที่สำคัญ นะครับแม้ว่า พระเจ้าทำพันธสัญญา กับบรรพบุรุษของข้าอับราฮัมอิสอัคยาโคบแต่พวกเขา อิสราเอลเนี่ยบิดพลิ้วสัญญา นะครับ แล้ว การที่รับ พวกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองเป็นสิ่งที่ โมเสสต้องการ โมเสสขอทูลขอ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยกโทษ นะครับแล้วก็การรับ ชนชาติอิสราเอลกลับมามีความสัมพันธ์ ในฐานะที่เป็นมรดกของพระเจ้า เป็นประชากรของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ และขอพระคำของพระองค์นั้นเสริมสร้างชีวิตของพวกเราให้เราเติบโตเข้มแข็งขึ้นในพระองค์